แล้วปากกอหนีนะครับหัวเรือเข้ากันอยู่จ้า
เอาละเอาระหว่างสามพายเทโลดูที่ออกบอกไม่ได้ไถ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 ที่แน่ตอนนี้ปากบอกเริ่มจะเดือดร้อนน้ำหน้าเริ่มจะเดือดร้อนน้ำหน้าแต่ว่าสมสนุกก็ไม่ได้ไม่พอไม่แพ้พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ไปไปยังที่ไปไปยังปากบอก
ครับอยู่สุติบัติบอกว่า เรือกลับแล้วครับ สมสนุกแดงนะครับปากกอน้ำเงิน
อ๋อโอ้ โอ้ ย วันนี้ครับวันนี้มาแข่งกันไปรอบแปดลำสุดท้ายดูที่ว่าเหลือกันเจ็ดฝีพายบ้านสมสนุกลงน้ำแดงบ้านสมสนุกลงน้ำแดงไม่หมดไม่มีอะไรขยี้กับบ้านปากบ่อบ้านปากบ่อลงน้ำฝั่งนู้นฝั่งปากกระซัดดูที่ว่าปากบ่อจะเข้าปากกระซัดหรือไม่ในเมื่อสมสนุกลอยหน้าลอยตามลอยหน้าลอยตามพายเรือลำนั้นพายเรือลำนั้นแต่ว่าปากบ่อเริ่มจะตั้งรับปากบ่อเริ่มตั้งรับได้จะแซงได้หรือไม่ได้
เอาละโว้ยปากคอปากคอปากคอแรงจะแสงสมสนุกเนี่ยสนุกสนานได้ไหมปากคอเราจะพายแรงจะแสงกันมาแสงกันมาอยู่ขนาดนี้หัวนี้จะคุกอีสูสีดูแล้วน้ำสีแดงเราจะพายแรงแสงมาปากคอปากคอจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
จะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ปากคอจะตามกันขึ้นมาอยู่สมสนุกไล่บนไล่ตีไล่ตีกันขึ้นมาอยู่หัวเรือเรากันแล้วหัวเมียดูเนี่ยเหมือนหัวเมียตีกันอยู่ในมุมอะไรจะขนาดนั้นเลย
โอ้
โอ้ยทางด้านสมสนุกนะครับขอแล้วขอแล้วว่าเงินเดือดทางด้านปากคอ ก็ไม่ยอมนะครับในช่วงขณะนี้ปากคอไม่ยอม เหลือสองเหลือสองเหลือสองของสมสนุกมาแล้วปากคอหนีนะครับหัวเรือเข้ากันอยู่จ้า
เอาละเอาระหว่างสามพายเทโลดูที่ออกบอกไม่ได้ไถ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 ที่แน่ตอนนี้ปากบอกเริ่มจะเดือดร้อนน้ำหน้าเริ่มจะเดือดร้อนน้ำหน้าแต่ว่าสมสนุกก็ไม่ได้ไม่พอไม่แพ้พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ไปไปยังที่ไปไปยังปากบ่อปากบ่อจะหนีพ้นไม่พ้น
ไม่พ้นเอาไทยปากคอสมสนุก
ปากคอสมสนุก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 เข้าเส้นชัย ลงมาสู่ความ นั่งรถเจ็บบัง ถ้าผมไม่ลุกเนี่ยหมอหมายก็วันผม กรรมการสุดหล่อชัดทองน้ำเงินครับตัดสินเรือ ปากกองครับบ้านปากกองหมูสิงห์พันผู้ใหญ่พร้อมกันอี วงศาเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับคู่ต่อไปแจ้งผล